ครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาเสียบเสาเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆตามภาษาคนขับเครนครับ ตั้งบูมด้วยสวิงด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเบรครับ นะครับ แนวนี้เราต้องเบรด้วยสวิงด้วยนะครับ นะครับสวิงช่วยหน่อยครับ นะครับ เพื่อที่จะให้เสามัน ไม่แกว่งมากครับ เนี่ยครับน้องๆดูไว้เลยนะครับ ตั้งด้วยสวิงด้วยค่อยๆขึ้นเบาๆครับไม่ต้องรีบครับ เสาไม่ไกลครับเสาไม่ไกลที่วางชิ้นงานเราไม่ไกลครับ ดูสัญญาณมือของเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ คลิปบางทีมันมันเสียบเสาเยอะหน่อยผมจะลงคลิปซ้ำๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันมีแต่งานเสียบเสาครับช่วงเนี้ย มันจะมีเสียบเสาประกอบแบบเสียบแบบแล้วก็เทปูนรื้อแบบมันก็อยู่แบบนี้ครับ ที่ที่งานหลักๆที่ผมอยากจะให้ดูคืองานเทคานส่วนมาก เดี๋ยวจะให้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 มีคลิปงานเทคานก่อนผมจะให้ดู เป็นงานที่ ยากอยู่ครับ สำหรับใหม่ๆ อยู่งาน safety ต้องมีสีผู้นะครับ อย่างเสื้อสีส้มเขาเรียก signal man นะครับ ผู้ให้สัญญาณครับ ก็โซโล่ตั้งบูมใส่เลยครับ ตั้งบูมด้วยสวิงด้วย เราพยายามจับ control ให้มันสม่ำเสมอคันเร่งก็เหยียบให้พอดีพอดีนะครับไม่ต้องเหยียบแรงครับเหยียบประมาณทักสิบ ประมาณนี้ครับ นะครับนี่ก็ตั้งบูมด้วยเลียด้วยสวิงด้วยทำให้มันได้สาม step ครับ พอเวลางานมันใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะวางแล้วเราก็ละคันเร่งเลยนะครับ เนี่ยคันเร่งผมยังแตะอยู่นะครับตอนนี้ นะครับสวิงมาช้าๆคันเร่งเราละแล้วคันนี้ละคันเร่งปั๊บ นะครับ เดี๋ยวก็ยังเลียลงอยู่เลียลงสวิงไปเบาๆครับให้งานมันนิ่งๆยิ่งนิ่งยิ่งดีครับหน้างานแบบนี้เขาชอบ นะครับเห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ ค่อยๆลงเลยครับ ข้อควรระวังคือระวังมือเพื่อนร่วมงานแค่นั้นครับ เนี่ยดูให้ดีสัญญาณมือ เขาให้หยุดคือหยุดเลย เพราะว่างานตอนนี้มันก็อยากจะปล่อยคลิปให้ให้ดูอยู่เพราะว่า งานยกมันไม่ค่อยมีตอนนี้รอให้พี่แมคโครเขากำลังปรับพื้นที่ตรงข้างล่างตรงลูกบดตรงคันสีเหลืองข้างหน้านู่นครับ เพราะว่ารถเครนผมจะได้ลงไปข้างล่างรอให้เขาถมดินเสร็จนะครับผมเลยไม่มีคลิปที่จะลงให้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ยกงานครับ ดูดูไว้ครับว่าเขาทำยังไงเขาเสียบเสาเขาทำแบบไหนแบบไหนเวลาเราไปหน้างานเราจะได้รู้เราจะได้เป็นงานครับ เพราะว่ารถเครนนี่มัน แต่ละหน้างานมันไม่เหมือนกันนะครับ งานบางงานมันก็จะสอนคนขับเอง ว่า ทำอะไรยังไงแบบไหนเวลายกงาน กับรถเครนเหมือนกันนะครับ รถสอนคนนะไม่ใช่คนสอนรถ ดูมือคนร่วมงานครับให้เลียเราต้องเลียครับ ค่อยๆลงครับไม่ต้องรีบครับ เราต้องดูมือเพื่อนร่วมงานด้วยครับ เนี่ยเขาให้สัญญาณเลียลงเราต้องเลียตามครับ เสียงติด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 ก็เหมือนว่านะครับเสียง เวลาลอกมันเลียครับมันจะได้ติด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 มันจะได้รู้ว่าตอนนี้ลอกเราหมุนอยู่ เบียดขึ้นหน่อยลงแรงเกิน โอ้คลิปคลิปคลิปเสียบเสานี่หลายคลิปแล้วนะ ดูดูเอาครับดูดูเอา เนี่ยก็แล้วค่อยๆเลียครับ ดูสัญญาณมือเพื่อนร่วมงานเราด้วยครับ ถ้าพลาดมาแล้วโอ้ยขับเครนก็เหมือนกันกับรถกระบะแล้วเรา ขับรถกระบะชนคนนั้นคนนี้เสียชีวิตเราก็ เป็นโทษครับเหมือนขับเครนเหมือนกันครับชิ้นงานหล่นทับเขาครับนู่นนี่นั่นแขนขาเขาขาดเราก็เหมือนกันครับติดคุกเหมือนกันครับ นี่แหละเราต้องระวัง ดูสัญญาณมือเพื่อนร่วมงานให้ดี เวลายกงานยกอะไรเราพยายามให้มันนิ่งๆถึงจะช้าก็ไม่เป็นไรขอแค่มาความปลอดภัยเอาความปลอดภัยไว้ก่อน สวย เนี่ยครับหน้างานครับ ตอนนี้แมคโครเขากำลังปรับพื้นครับ เมื่อตรงนี้เป็นแอ่งครับ เป็นแอ่งทีนี้มันเป็นเหมือนเป็น footing ครับ เหมือนเขาจะตั้งโรงไฟฟ้าอะไรสักอย่างครับฐานมันดีอยู่ครับ เนี่ยครับเป็น footing ครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาให้ยกงานเมื่อกี้ ให้เลีย นี่ครับหน้างานครับ นี่ครับนี่คือถมแล้วนะครับถมดินแล้วครับ ส่วนถมแล้วก็มีครับ รถเครนผมจะลงไปตรงนู้นนะครับ ลงไปจอดอยู่ตรงกลางเพราะว่าถ้างั้นบูมมันจะนอนไม่ถึงครับ เนี่ยให้พี่แมคโครเขากำลังปรับพื้นที่ให้ครับ หน้างานนี้ เนี่ยครับผม อ่าคลิปนี้ผมขอลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ ฝากดูด้วยนะครับ ดูเยอะก็ได้ความรู้เยอะครับ บางทีก็จะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างผมก็ยัง ยังไม่เก่งกับการพูดเท่าไหร่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เนี่ยครับ ถมเสร็จแล้วก็ ลงไปจอดตรงข้างข้างในก็น่าจะโอ้โหเทคานเสียบแบบเสียบเสาตัวต่อไปเพราะว่าอยู่นี่มันสี่ชั้นนะครับ เพราะว่าอนาคต จะได้เอารถใหญ่มาลงด้วยไม่ใช่แค่ยี่สิบห้าตันนะครับ เนี่ยครับเพื่อนร่วมงานเขากำลังมัดลวดอยู่ข้างล่างครับ <coughs> ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ